เปิดอายุจริงกวาง AB Normal หลังปิดฉากรักน้ำหวาน ZAZA ทายาทตระกูลดัง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดอายุจริงของกวาง AB Normal นักร้องดังหลังปิดฉากรักภรรยาน้ำหวาน ZAZA ทายาทตระกูลดัง เรียกว่าจบไม่สวยเมื่อกวาง AB Normal ได้โพสต์สาเหตุเลิกภรรยาน้ำหวาน ZAZA ด้านคุณแม่ภรรยาก็ออกมาโพสต์คำคมรัวๆ ทำให้ดราม่าเดือดไปมากกว่าเดิม โดยได้โพสต์ข้อความตามนั้นนะครับ อย่าเพิ่งมโนกันไปเยอะ ชีวิตคนเรามีหลายมุม ว่าจะเงียบแล้วนะ ว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน พอนิ่ง หวานก็เอาข่าวที่มีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวยกันอีก จะบอกให้ทุกคนทราบครับ เรื่องระหว่างผมกับหวาน ไม่มีใครนอกใจมีมือที่สาม วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดอายุจริง ของกวาง AB Normal เกิดเมื่อ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี กวาง AB Normal นั้นโด่งดังมีชื่อเสียง ในนามของวงป๊อปร็อกชื่อดัง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ AB Normal ได้ยุติบทบาทการเป็นศิลปินลงไป กวาง AB Normal ได้เข้าสู่การเป็นศิลปินเดี่ยว มีผลงานการแสดงออกมาเป็นระยะจนถึงปัจจุบัน